สามสีเรียบหรูสไตล์เจ้าสาวผู้ดีอังกฤษค่ะ แล้วก็ใกล้หน้าหนาวเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ เพราะหน้าหนาวทีไรเนี่ยปลายฝนต้นหนาวก็จะมีงานแต่งเต็มไปหมดเลย ใช่แล้วค่ะแล้วทอฟฟี่ก็เอาสามสีเรียบหรูสไตล์สาวเจ้าสาวผู้ดีอังกฤษมาฝากเพื่อนๆด้วยละค่ะ ใครที่ชอบอะไรที่เรียบๆโกโก้เรียบๆหรูๆมาดูนะคะว่ามีสีอะไรบ้าง สีแรกนะคะ นั่นก็คือสีปะการังค่ะ กับสี กรมท่าค่ะ สีปะการังกับสีกรมท่านะคะ เดี๋ยวฟี่จะให้ดูในตัวอย่าง นั่นก็คือสีนี้ค่ะ Coral and Navy Blue นะคะ ก็จะมีสีออกแบบส้มๆอ่อนๆนะคะ แล้วก็ผสมกับสีน้ำเงินกรมท่านะคะ เป็นคู่สีที่ลงตัวอย่างมากเลยค่ะสำหรับเจ้าสาวนะคะ ที่ต้องการความเรียบหรูเรียบโก้ แต่เป็นเจ้าสาวที่มีความน่ารักสดใสเซ็กซี่ แล้วก็มีความแบบเป็นเด็กยังดูอ่อนเยาว์อ่อนกว่าวัยค่ะ สีที่สองนะคะ นั่นก็คือ สีบรัชค่ะ สีบรัชกับสีกรมท่าค่ะ นั่นก็คือสีนี้นั่นเอง เป็นเจ้าสาวที่แบบว่าหวานมากหวานแบบหวานแบบ เจ้าหญิงอ่ะ แบบเจ้าหญิงเคทอ่ะ แบบเจ้าหญิงเคท เจ้าหญิงไดอาน่าอะไรอย่างเงี้ย คือเรียบแต่โก้ แต่เขามีความหวาน เป็นผู้หญิงที่อบอุ่น ละมุนในหัวใจนะคะ ผู้หญิงคนไหนที่กำลังจะเป็นเจ้าสาว แล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงละมุนในหัวใจนะคะ เลือกสีนี้เลยค่ะ สี blush กับ navy blue นะคะ นั่นก็คือสีแก้มแดงกับสีกรมท่านั่นเอง ข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือนี่สีนี้เลย นั่นก็คือสีม่วงแดงผสมกับสีน้ำเงินกรมท่าค่ะ คู่สีนี้นะคะ เหมาะสำหรับเจ้าสาวที่เปรี้ยว เก๋ เท่ ซ่านะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นสาวแบบมั่นใจโฉบเฉี่ยวเท่เก๋ ฉันรู้ว่าฉันเลิศ ฉันรู้ว่าฉันเท่ ฉันรู้ว่าฉันมั่นใจในตัวเองนะคะ สีนี้นะคะ เป็นสีม่วงแดงผสมกับสีกรมท่านะคะ ก็อารมณ์แบบวิกตอเรีย วิกตอเรียเบคแฮมอย่างนี้ อารมณ์แบบ แองเจลิน่าโจลี่อย่างนี้ หรือว่าปารีสฮิลตันอย่างนี้ ไฮโซโก้เก๋แบบมีความแบบตัสตาร์เลิศๆอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะสำหรับใครที่ต้องการออกกล้องยังไงให้สวยหล่อออกกล้องยังไงให้ขายดี เสน่ห์หน้ากล้อง ออร่าหน้ากล้อง ออกกล้องยังไงให้มีเสน่ห์ ออกกล้องยังไงให้ดูดีดูแพงดูปัง ออกกล้องยังไงให้เฮงปังดังรวย ออกกล้องยังไงให้ตาส ใครที่อยากรู้เคล็ดลับเทคนิคดีๆส่วนตัวอะไรเกี่ยวกับทอฟฟี่ ก็พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาส่วนตัวหรือ private coaching ก็ทักทอฟฟี่มาได้ที่ inbox นะคะ แล้วเราเจอกันในคอร์สค่ะ